ก็รักแต่ม่รักก็รักทุกงานเรามอนอัดกันมานานแล้วก็เมื่อกี้เห็นมีทีอาร์ของนะหลายๆงานที่ผ่านมาก็วันนี้ไหนๆเป็นคอนเสิร์ตเกิดจากความคิดถึงนะครับก็จะเอาเพลงหนึ่งที่ถ้าได้มีโอกาสร้องในงานงานหนึ่งที่ผ่านมา เอามาร้องอีกทีบนเวทีนี้ให้เยาว่างานไหนไมไ่เลยอะ,อะไรนะตอนพี่แตงไม่ใช่ครับถ่ายไม่ถูกเราก็จะไม่รองอมีงนอะไรอีกเป็นร้อติาไม่ใช่นะครับตอน,นุ้องคดีคุณน,นุ่งคดียังไม่ได้เล่นนะครับ หลืออันเดียวนางแบ,บ็คฮอว์จสเปเชอลนะครับเพลงนี้เป็นบทเพลงของอ่าซิตี้วอนันเอนะครับที่นันชอบมากเมืเ่อไที่พูดถึงผู้ชายคนหนึ่งที่มีความรักเราเหมือนช่วงหลังๆเนี่ยความรักมันมีอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกได้ว่ามันเปลี่ยนไปก็เลยมาเป็นเพลงนี้ที่มีชื่อว่าเพลีนะครับ i'm ready to ไม่มาเลยครึ่งทางแล้วว่ะเร็วไหมเร,เราจะทำอะไรกันดีครับ